คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น สวัสดีครับพี่น้องแอดมินเก่ามาเชียร์ขอสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนเด้อครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้แอดมินเก่ามาเชียร์ก็จะพาพี่พาน้องไปเบิ่งแนวทางตัวเลขอ่าอีกเช่นเคยเด้อครับผม คลิปนี้ก็จะเป็นอ่าแนวทางที่พี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านก็ขอมาเด้อครับผมก็คือ เลขอ่าเด่นล่างของพ่อหลองครับผม ครับ ก็สิไปอ่าสอบถามกับน้ำเชียร์พุ่นล่ะครับผมว่าน้ำเชียร์ได้มาไปครับพี่น้อง สำหรับเลขล่างของพ่อหลองนี่ก็หลังจากที่น้ำเชียร์เพิ่นก็ได้ติดตามมาสองสาม งวดกับเขามาตลอดเด้อครับผมเด่นล่าง แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเด่นล่างพ่อหลองก็ยังขึ้นไปบนได้อีกครับผม จึงเป็นที่น่าจับตามองครับผมเลขชุดนี้ครับเลขเด่นสามตัวนี้ ครับผมงวดว่างหัน อ่าน้ำเชียร์เพิ่นกะ อันใดมาพบแล้วเนาะพี่น้องเนาะงวดว่างหันกับเขาอยู่เด้อครับผมในการจับเลขอ่าที่ คัดมาให้สิบสองหางนะครับผมเลขล่าง ครับมื้อนี้ก็จะไปเบิ่งนำกันเด้อครับผมว่าน้ำเชียร์เพิ่นได้มาไปเทิงเลขเด่นแล้วก็เลขอ่าสิบสองหางล่างนะอย่างเดียวครับพี่น้องล่างอย่างเดียวครับของพ่อหลอง เดี๋ยวจังไดก็ไปรับชมนำกันเด้อครับผม ครับบรรยากาศคุณน้ำเชียร์กันนั่งอยู่ไกลครับพี่น้อง เดี๋ยวสิไปอาสอบถามนำกันครับผมมื้อนี้มาถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องเห็นครับผมเป็นเขาหน้าปังเมืองปทุมเด้อครับพี่น้อง ครับ ไปกับถือว่าเมืองปทุมก็เป็นแหล่งเศรษฐกิจทางด้านปลูกข้าวอยู่เด้อครับผม ครับ เดี๋ยวไปรับชมกันเนาะพี่น้องเนาะฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์ในเด้อครับพี่น้อง เลขเด็ดเด็กดังที่ไสกะจะนำเสนอสู่พี่สู่น้องเพื่อให้ได้โชคได้ลาภครับผม ครับ งามบ่ครับพี่น้องเขา น้ำเชียร์กับลูกดิกกะนั่งถ่ายพุ่นเด้อครับผม ลูกดิกกะจักยานนี่หยังเนาะ ลูกดิก กลัวเสียงมันโผบ่ลูก ครับเดี๋ยวไปรับชมนำกันเด้อครับพี่น้อง น้ำเชียร์กะ ไปสอบถามกับพ่อหลองมาแล้วเดี๋ยวครับผม สวัสดีครับน้ำเชียร์ ฮะ
<laughs> สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับอารมณ์ดีเนาะ
หม้องเก่าเด้อค่ะอารมณ์ดีแล้วเนาะเพราะว่า
ครับผม ครับผม
คนสิถูกเลขเนาะ
ครับ ได้ของดีมากครับมาฝากพี่น้องในเด้อครับผมแนวทางตัวเลขคือเก่าแล้วครับผม
ค่ะ มื้อนี้สิมาหยังนี่
มื้อนี้ก็เกินให้พี่ให้น้องเพิ่นแล้วก็คือตามเลขเด่นล่างของพ่อหลองครับผม
ค่ะ
ครับ เลขเด่นล่างสามตัวเนี่ยน้ำเชี่ย
อืม ได้มาช้าแหน่เพราะว่าพ่อหนาว
ครับ พอหนาวเนาะเตรียมเพิ่นสิคำนวณ
ค่ะ
ก็ได้มาแล้วบ่น้ำเชียโอ้ดีใจนำเด้บาดนี้
ค่ะท่านผู้ชมพี่น้องเพิ่นก็รอเนาะ
ครับ
ค่ะ เพิ่นก็ล่างนี่เข้ามานี่งวดที่
สี่ไป
สี่บ่ฮึ
ครับประมาณนั้นแหละครับผม
สี่บ่ค่ะท่านผู้ชม
จะจดไว้หมดเด้อครับผม
นี่งวดที่ห้าคันเข้าเด้อค่ะท่านผู้ชม
สาธุสาธุ
นี่งวดที่ห้าถ้าพอเข้า
เลขสูตรพ่อหลองครับผมเลขล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียวค่ะ
ครับ
แต่ว่าพอเพิ่นเฮ็ดล่างมันติดบนนำเดะ
นี่แหละอยากมักตรงนี้แหละ
ค่ะ
มันไปบนน้ำ
อ่าชุดบนเพิ่นก็มีอยู่แล้ว
ใช่ใช่ปล่อยไปแล้วเด้อครับผมสำหรับ
ค่ะ งวดนี้ก็ได้มาแล้วล่ะค่ะท่านผู้ชมก็ห้าหกเจ็ดค่ะ
ชุดบน ครับนี่คือเลขเด่นล่างครับผม
ค่ะ
ได้มาแล้วพี่น้องห้าหกเจ็ด
ค่ะ
แต่ว่าในสามตัวนี้ตามสถิติขึ้นบนด้วย
ค่ะ บนบางเที่ยก็ขึ้นสองตัว
ครับงวดว่างหันได้ศูนย์สองสามเนาะขึ้นสองครับผมสองไปบนนำไปหลักร้อย
ชุดเต็มพอร้องเขาเด้อ
ครับ
สิบสองหาง
แมนแมนแมน
สองแปด
มื้อนี้ก็เกริ่นไว้ให้พี่น้องว่าอาจได้มาพร้อมไปหรือว่ารอเพิ่นเฮ็ดอีก
โอ้ชุดเต็มนี่เดี๋ยวให้เพิ่นคัดอีกก่อน
ครับ
เพิ่นสิเอาเอาตัวใดมาจับใส่
ครับ
มาประกบ แต่งวดนี้คงสิบ่ถิ่มเจ็ดดอก
ฮะ
ค่ะ
โอ้โอเคแต่ว่าสิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือนั่นล่ะน้องดุกดิกกับน้ำเชียนั่นล่ะฝันดีไปน้องดุกดิกจับมือใด <laughs> ครับผม
อัน อันแม่ เอฟ ซี เพิ่นนั่นว่าให้ไปตัดผมก่อนจั่งค่อยให้จับ
ครับ
เพราะว่าก็พอดีเพิ่นไปฉีดอั่นพิษสุนัขบ้ามา
ครับพอดีช่วงต้น
หมอ คุณหมอบ่ให้อาบน้ำ
เดือนมหัน
เจ็ดมื้อ
แม่นครับผม
มื้อฮื้อนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมสิให้น้องจับ
ครับ
ค่ะ
โอ้ดีใจนำเด้อบาดนี้
เดี๋ยวให้น้ำเชียไปซื้อลอตเตอรี่มาก่อนค่ะ มาเสี่ยงเบิ่งก่อน
ครับ
ใจนั่น
มีมีเลขอยู่ในใจแล้วแต่ว่าแต่ว่าอยากจะมาเสี่ยงว่าว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ
มีแล้วค่ะ แต่ว่างวดนี้เนี่ย บนล่างนี่ มั่นใจคักคักแต่ว่า เลขมันก็หลายชุด
ครับ
หลายชุด แต่ว่า
ต้องมีตัวเด่นล่ะแหม
พี่ พี่น้องเพิ่นจับเป็นเพิ่นก็สิเฮ็ดได้
ครับเพิ่นตีความฝันเป็นนำเนาะ
เทิงเทิงบ่รู้ล่ะพี่น้องหลายคนเพิ่นได้น่ะเฒ่า
ครับคือว่าในคอมเมนต์ก็มีเพิ่นได้อยู่เดะ
เพิ่นได้ ได้
ครับ
เพิ่นก็รออยู่เพิ่นว่าน้ำเชียฝันเร็วๆแหน่
<laughs>
แต่ว่าน้องดุกดิกให้จับเร็วๆแหน่เดี๋ยวเด้อค่ะ มื้ออื่นให้เพิ่นไปอาบน้ำก่อนค่ะ
ครับไปแต่งรอก่อนเนาะ
ค่ะ พ่อหลองก็ห้าหกเจ็ดค่ะ
ห้าหกเจ็ดเด้อครับพี่น้อง
ห้าหกเจ็ดต้องติดล่างตัวหนึ่งถ้างวดนี้เขาก็เป็นงวดที่ห้าเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะอ่าจังได้พ่อหลองก็ต้องติดบัดนี้ห้าหกเจ็ดพ่อหลองต้องติดบนตัวหนึ่งแต่ว่าอ่าตัวเลขสามตัวนี่เพิ่นเฮ็ดเป็นสูตรล่างค่ะ
ครับ
แต่ว่ามันเดินทางมานี่งวดที่ห้าอ่าหลังจากงวดงวดที่หนึ่งถึงงวดที่สี่นั่นมันไปบนพร้อม
ครับผม
ค่ะแล้วก็นี่งวดที่ห้าก็สิไปบนคือเก่าล่ะพ่อเพิ่นว่าค่ะ
ครับ เอา
หนาวแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชม
หนาวแล้วครับผม
ค่ะ
ทางหลัง
ได้ยินเสียงบ่
ได้ยินได้ยิน
<laughs>
ปลาเขาครับพี่น้อง โอ้ยงาม
เข้าหน้าปังเด้อค่ะท่านผู้ชม
ถือกลิ่นหอมเขาเลยเด้เขาสุกไหม ครับ
ดุกดิกกะย่านบังผู้เพิ่นจูดแตกตุ่มๆอยู่ค่ะ
ครับดุกดิกนี่ไปตื่นไว้เด้อครับผม
ค่ะสั่นงอกๆอยู่
คิด คิดยากปีใหม่นี่แล้วเพิ่นก็เจ้าสิจูดเพิ่นจะอยู่จั่งใดบุดุกดิก
อืม
แล่นหัวซุกหัวซุนมา
เดี๋ยวอ่าชุดเต็มอาจจะเป็นมื้อสองมื้อเด้อค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้เวลาพ่อเพิ่นแหน่บางเที่ยเพิ่นนอนตะเว็นแหม
ครับ
เพิ่นหนาว
แม่นอยู่ โทรช่วงนี้ลางเที่ยเพิ่นก็นอนไวแล้วเดะครับผม
ห้าโมง
แม่น
บ้านเรากินข้าวนอนแล้วเดะ
กินข้าวนอนแล้ว
อยู่กรุงเทพยังย่างโด่งๆอยู่ห้าทุ่ม
ไฟม่อมม่ามทันได้ปิดอยู่ติ
อืม
ครับ มันก็เป็นวิถีแต่ละพื้นที่เนาะครับเนาะครับ
ค่ะ เพิ่นก็บอกว่าเดี๋ยวพอคัดคักๆเกินสิบหกสิบห้าหาเอ้ยสิบสองชุดค่ะ
สิบสองชุด
แต่ว่าเอ่อท่านพ่อได้มานี่น้ำเชียมีแนวตัดแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชม
จากสิบสองลงไปอีกกันบ่
แม่น
อ๋อ ดีครับ
ป๊าดงวดว่าหั้นบ่ได้คุยเด้อ
เสียดายเนาะ ที่จะค้นพบแต่ละอย่างนี่
ป๊าดเออ
ค้นพบตามหลัง
แต่ว่ามันสิสายบ่ล่ะเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาก็ลองเบิ่งครับผม บ่มีสายดอกครับผม
เบิ่ง เบิ่งเบิ่งผัวกับเมียพู้น
น้ำเชียร์ให้เบิ่งหยังเนาะครับ โอ้ เพิ่นสิพากันบินกลับรังแล้วครับผม บรรยากาศอาทิตย์อัสดงครับผม
อืมอาจสิล่างอาจจะล่างคันคันพ่อเพิ่นได้มาอาจสิพาพี่น้องตัดจากสิบสองเหลือหกก็ได้เดะเฒ่า
โอ้
บ่ต้องกลับก็ได้
คักแล้วแบบ
ตามแต่ที่ข้อยเฮ็ดไล่มาสี่งวดเดะเฒ่า
ซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อครับพี่น้อง
ข้อยสิไปซื้อนี่ล่ะนี่ล่ะคันคันเพิ่นได้มานี่
ครับ
ข้อยเตรียมไว้แล้วตัวตัด
แต่ว่าชุดเต็มก็คือสิบสอง
ชุดเต็มคือสิบสองแต่ว่าคันผู้ใดกระเป๋าหนักคือว่าเนาะ
ครับ
กลับนำเดะแต่ว่าอั่นข้อยเฮ็ดย้อนหลังมานี่บ่ต้องกลับ
อืม
แต่ว่ามันมันก็คือว่าเนาะเลขเนาะ
ครับผม
เชื่อมั่นหลายก็บ่ได้เว้าเป็นกลางๆดีกว่าค่ะเดี๋ยวสิว่า
ถ้าเป็นไป เว้าตามสูตร
อ่าล้านเปอร์เซ็นต์นี่โอ๊ยยามออกมาพี่น้อง
ครับ
ด่าหัวเอาเดะ <laughs>
<laughs> ครับตามสูตรตามแนวทางครับผม
ค่ะ
เฮ็ดมาเป็นแบบนั้นสถิติแบบนั้นครับผม
ค่ะ
โอ้เป็นข่าวดีเด้อหกหกหาง
เอา ไปประกบเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
อันถ้าพอเพิ่นได้มาสิบสองชุดแล้ว แต่ว่าตอนนี้เอาตัวเด่นไปให้พี่น้องชื่นใจก่อน เพราะว่าเพิ่นรอคอย
ครับ
อ่าพ่อซักก็สิตามมาทีหลังเด้อค่ะท่านผู้ชม
โอ้แม่นแม่นพ่อศักดิ์ติดต่อยากครับอีหลี
ค่ะ <laughs> เพิ่นติดต่อยากค่ะ
โทรศัพท์เพิ่นมีเครื่องเดียวเนาะ
มีเคียงเดียวค่ะคือปลาเล็กนั่นล่ะ
ครับผม ครับ
ข้อยถูกงวดนี้แสนหนึ่งคือว่าล้านหนึ่งก็สิแจกเซียนเลยเฒ่า
ครับพี่น้อง เอฟ ซี พ่อศักดิ์ก็รอรับชมเด้อครับผม
ค่ะ
เลขพ่อศักดิ์ร้อยเอ็ด
ค่ะ
คู่ขี้ไม่พลาดครับผม
ใจเย็นๆเด้อค่ะ
ครับ
อั่น ท่านผู้ชมที่รอคอยของเซียน อั่น เก่าๆในช่องเราเนาะ
ครับ เซียนแว่นตาดำเพิ่นก็ถามมาหลายอยู่เดะ
<laughs> เดี๋ยว
<laughs> ครับผม ก็รอเนาะ
ค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวเด้อค่ะเซียนแว่นตาดำ เดี๋ยว เดี๋ยวน้ำเชีย
ครับผม
ตามมาให้ค่ะใจเย็นๆค่ะ
ตามมาให้ครับผมใจเย็นเด้อครับพี่น้อง
แต่ว่าพี่น้องขอสิบห้าหางอีกเดะงวดนี้
ขออีกกันบ่
แม่น
เอาโอเค
เดี๋ยวจับให้
จับให้ในเด้อน้ำเชีย
อันเข้ามาหกหลุดหนึ่งบ่เฒ่าหลุดบ่หั้นนี่
แม่นครับผม
โอ้ย งวดนี้คิดว่า
เข้า
เข้า
โอเค
อ๋อค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มีส่ำนี้เด้อค่ะ
ครับ ขอบพระคุณเด้อน้ำเชียครับผม ครับ ครับพี่น้องครับกะได้มาแล้วเนาะครับผมสำหรับเลขเด่นล่างของพ่อหลองห้าหกเจ็ดครับผมล่าง แต่ว่ากะขึ้นบนได้ แต่ว่าเลขปักหลักก็คือล่างไว้ก่อนเด้อครับผม ส่วนบนจะคือผลพลอยได้ครับผม แต่ว่าต้องติดไปบนตลอด ครับสำหรับคลิปนี้ก็เช่นเคยเด้อครับพี่น้องคาถาเงินบ่ขาดมือครับผม เงินไหลกองทองไหลมาสำเร็จจงสำเร็จสาธุสาธุสาธุ พี่น้อง เอฟ ซี ของเก่ามาเชียร์ Channel ขอให้เงินไหลกองทองไหลมาตลอดตลอดเด้อครับผมถูกหวยเลยเงินไปกับน้ำเชียร์นี่แหละครับผมไปกับเก่ามาเชียร์ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับผม สวัสดีครับ